ช่องแหม่มกะปิ Channel Life in Germany สวัสดีค่ะแหม่มจะพาทุกคนมาดูของที่แหม่มซื้อวันนี้นะคะ ในราคาคิดเป็นเงินไทย 2,800 บาทได้เยอะมากๆ เต็มโต๊ะเลยนะคะ แล้วก็ทานได้หลายวันด้วยนะคะ ไก่ตัวนี้ก็คิดเป็นเงินไทยก็ 244 บาทเองนะคะ ส่วนแซลมอนแพ็คนี้นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ 432 บาท มีทั้งหมด 8 ชิ้นนะคะ ชิ้นใหญ่ๆเลย ใครที่อยู่เยอรมันนะคะ อยากได้ไส้กรอกอร่อยๆนะคะ เนี่ยเป็นไส้กรอกซาลามี่แบบนี้นะคะ นี่แหม่มซื้อมาจาก Lidl นะคะ มอสซาเรลล่ากล่องนี้นะคะ 35 บาทนะ ข้าวนะคะ ข้าวหอมมะลิหรือว่าบาสมาติราคาเดียวกันนะคะ ประมาณ 70-80 บาทนะคะ 1 กิโลทูน่ากระป๋องแบบนี้ก็ประมาณ 37-38 บาทนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ ประมาณ 36 บาทค่ะ ส้มถุงนี้ก็ 1 กิโลนะคะ 77 บาทนะคะ แตงกวาลูกนี้นะคะ ลูกใหญ่มากเลยนะคะ ประมาณ 24 บาทค่ะลูก แล้วก็นี่ทั้งหมดค่ะที่อยากเอามาแบ่งปันมาให้ดูกันว่า 2,800 บาทของเราก็ทานกันได้หลายวันเลยนะคะ ก็เพื่อนๆมีอะไรมาแชร์มาแบ่งปันกันก็แชร์ทางคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ